ตอนที่2เสียงเรียกจากกาลเวลา ค่ำคืนที่สงบเงียบในหมู่บ้านเล็กๆ Kiosk ยังคงนั่งจ้องนาฬิกาเรือนเก่าในห้องของตนเอง แสงจันทร์ลอดหน้าต่างเข้ามากระทบตัวเรือนโลหะที่มีร่องรอยสนิม แต่กลับสะท้อนแสงราวกับมันยังมีชีวิต เขาพลิกมันไปมาอย่างไม่เข้าใจ ของเก่านี่จะพิเศษตรงไหนกันนะ ทว่าในเสี้ยววินาทีถัดมา เสียงแผ่วเบาคล้ายกระซิบดังขึ้นในหัว เจ้าคือผู้ถูกเลือก เจ้าต้องตื่นแล้ว Kiosk สะดุ้ง เงี่ยหูฟังแต่รอบกายกลับเงียบงัน เสียงนั้นดังมาจากในนาฬิกา ราวกับมีสิ่งมีชีวิตซ่อนอยู่ข้างใน เมื่อเขาลองกดปุ่มด้านข้างที่ไม่เคยขยับได้มาก่อน จู่ๆ เข็มนาฬิกาหมุนสวนทิศอย่างรวดเร็ว แสงสีฟ้าเรืองรองพุ่งออกมาเต็มห้อง จนสิ่งของรอบตัวสั่นสะเทือน ท่ามกลางแสงนั้น ปรากฏภาพเสมือนโฮโลแกรมของหญิงสาวสวมชุดเกราะโบราณ ใบหน้าสง่างาม ดวงตาสีเงินส่องประกาย เธอกล่าวด้วยน้ำเสียงจริงจัง ข้า ไกอา ผู้พิทักษ์แห่งกาลเวลา Kiosk ยืนอึ้ง มองภาพตรงหน้าอย่างไม่อยากเชื่อสายตา นี่มันเป็นไปได้ยังไงกัน หญิงสาวที่เรียกตัวเองว่าไกอา ไม่ใช่คน แต่เป็น AI ที่สถิตอยู่ในนาฬิกา นางอธิบายว่านาฬิกานี้คือเครื่องนำทางกาลเวลา สิ่งประดิษฐ์โบราณที่ครั้งหนึ่งเคยใช้โดยเผ่าพันธุ์ผู้ยิ่งใหญ่ที่หายสาบสูญไปแล้ว และ Kiosk คือทายาทเพียงคนเดียวที่สามารถปลุกมันให้ทำงานได้ คำพูดนั้นทำให้หัวใจ Kiosk เต้นแรง เขาไม่ใช่เด็กหนุ่มธรรมดาอย่างที่คิดมาตลอดหรือ ไกอามองเขาด้วยแววตาที่แน่วแน่ เจ้ามีเลือดของนักรบผู้ยิ่งใหญ่ในร่างกาย แต่พลังนั้นยังหลับไหล หากไม่ยอมรับชะตากรรม โลกใบนี้จะล่มสลาย ทันใดนั้น แสงจากนาฬิกาพุ่งออกไปนอกหน้าต่าง เหมือนส่งสัญญาณไปยังที่ใดสักแห่ง Kiosk รู้สึกถึงลางร้ายอย่างประหลาด เขากำหมัดแน่น กึ่งตื่นเต้น กึ่งกลาดกลัว นี่มันไม่ใช่แค่เรื่องบังเอิญอีกต่อไปแล้ว ชีวิตฉันกำลังจะเปลี่ยนไปจริงๆ และในคืนนั้นเอง Kiosk ตัดสินใจครั้งสำคัญ เขาจะเก็บนาฬิกาเรือนนี้ไว้กับตัว แม้ยังไม่รู้ว่ามันจะนำพาเขาไปเจอกับอะไร แต่ในใจลึกๆ เขารู้ว่าการผจญภัยครั้งยิ่งใหญ่ได้เริ่มขึ้นแล้ว